ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ 5799 หลังจากอูเฟยเยี่ยนจากไปโดยไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติใด ในที่สุด เย่เฉินและหลินหวานเออก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก ทุกคนที่อดนอนมาทั้งคืน เมื่อถึงเวลานี้ต่างรู้สึกเหนื่อยล้า พวกเขาแต่ละคนง่วงนอนจนลืมตาแทบไม่ขึ้น หลายคนจึงรีบกลับไปที่เต็นท์เพื่อพักผ่อน ฝ่ายหูเลอฉีก็ไม่อาจทนได้อีกต่อไป พูดกับเย่เฉินและหลินหวานเออว่า ฉันไม่ได้อยู่โต้รุ่งเช่นนี้มาเป็นเวลานานมากแล้ว ร่างกายรับไม่ไหวจริงๆ พวกคุณสองคนคงเหนื่อยล้าเหมือนกัน ทำไมไม่กลับไปนอนหลับพักผ่อนในเต็นท์ก่อน ตอนบ่ายพวกเราจะออกเดินทางไปเอ้อเต้าโกที่อยู่ห่างออกไป 15 กิโลเมตร พวกคุณอยากจะไปด้วยกันไหม เย่เฉินส่ายศีรษะพูดว่า พวกเราคงจะไม่ไปด้วย พวกเราวางแผนที่จะขับรถท่องเที่ยวไปรอบๆให้ทั่วบริเวณนี้อีกครั้ง ซูหลันถามด้วยความอยากรู้อยากเห็น คุณสองคนคิดจะไปไหนกัน เย่เฉินพูดอย่างเป็นกันเอง พวกเราวางแผนว่าหลังจากนี้จะไปลี่เจียง เพื่อเที่ยวเล่นและพักอีกสักหลายวัน อันที่จริง จุดแวะพักต่อไปตามแผนที่วางไว้ของเย่เฉินและหลินหวานเอ๋อคือชายแดนทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของยูนนานตอนใต้ ส่วนสาเหตุที่เย่เฉินบอกว่าจะไปลี่เจียงนั้น เพียงเพื่อเป็นการหลีกเลี่ยงความเสี่ยงเป็นหลัก หูเลอฉีพยักหน้า พูดด้วยรอยยิ้ม ลี่เจียงพวกเราเคยไปมาแล้ว สถานที่แห่งนั้นยอดเยี่ยมมาก พวกคุณสามารถท่องเที่ยวได้อย่างสนุกสนานได้หลายวัน ขณะที่พูด หูเลอชีรู้สึกถึงเรื่องบางอย่างได้ในทันที รีบถามอย่างรวดเร็ว พวกคุณสองคนคงไม่คิดออกเดินทางตอนนี้ใช่ไหม เย่เฉินตอบว่า ไม่ผิด พวกเราจะออกเดินทางในตอนนี้ นี่ หูเลอชีรีบพูดเตือนว่า อดนอนมาทั้งคืนการขับรถคงไม่ปลอดภัย คุณควรพักผ่อนเพื่อเติมพลังก่อนออกเดินทางก็ยังไม่สายเกินไป คงไม่แล้ว เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้ม ตารางกำหนดการเดินทางค่อนข้างบีบรัด ดังนั้นพวกเราจะไม่พักผ่อนที่นี่ เมื่อถึงลี่เจียงพวกเราไปพักผ่อนที่นั่นคงไม่สายเกินไป อย่างไรลี่เจียงก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลออกไปนัก หูเลอฉีพยักหน้ากล่าวว่า นั่นก็ใช่ ขับรถรวดเดียวใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น เมื่อถึงแล้วอย่าลืมรีบหาห้องพัก เพื่อพวกคุณจะได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ เมื่อเห็นว่าเย่เฉินและหลินหวานเออคิดต้องการที่จะจากไปจริงๆ ซูหลันอดไม่ได้ที่จะรู้สึกเสียใจนิดหน่อย กล่าวว่า เดิมฉันคิดว่าพวกเราจะได้ใช้เวลาร่วมกับพวกคุณได้อีกหลายวัน ไม่คิดว่าจะต้องแยกจากกันเร็วเช่นนี้ ไม่รู้ว่าในอนาคตพวกเราจะมีโอกาสได้พบเจอกันอีกไหม สำหรับซูหลัน เธอไม่รู้ว่าชีวิตของเธอจะหมดลงเมื่อใดในอนาคต แต่เธอรู้ว่าวันนั้นคงจะไม่นานเกินไป ดังนั้น การได้พบกับเพื่อนใหม่ที่สามารถพูดคุยได้อย่างถูกใจ เธอรู้สึกลังเลเล็กน้อย เธอมักจะรู้สึกว่าชีวิตของเธอนั้นสั้น มักรู้สึกว่าการพรากจากกันวันนี้ จะเป็นการพรากจากตลอดไป หูเลอชีรู้ว่าเธอกำลังคิดอะไร เขาจึงโอบเอวของเธออย่างนุ่มนวล พูดปลอบโยนเธอด้วยรอยยิ้ม เลิกคิดเรื่องนี้ได้แล้ว สวรรค์จะเป็นผู้มอบทางเดินที่เหมาะสมให้พวกเราเอง ลินหวานเออมองไปยังเย่เฉินที่ด้านข้าง เธอเม้มริมฝีปากมองไปที่เขาโดยไม่ได้พูดอะไร แม้ว่าลินหวานเออจะไม่พูดออกมา แต่เย่เฉินก็รู้ว่าการที่เธอมองมาที่เขาหมายถึงอะไร เมื่อเห็นว่ายังมีเพื่อนอีกหลายคนยังไม่ได้กลับไปพักผ่อนที่เต็นท์ เย่เฉินจึงเป็นฝ่ายเอ่ยปากพูดว่า เหล่าหู ไม่ทราบว่าเป็นการรบกวนหรือไม่ หากให้คุณกับสู้หลันเดินไปส่งพวกเรา หูเลอชีรู้สึกคาดไม่ถึงว่าจะได้รับคำขอเช่นนี้ แต่สุดท้ายเขาตอบตกลงอย่างง่ายดายโดยกล่าวว่า ได้ พวกเราสองคนจะเดินไปส่งคุณ ขณะที่พูด หูเลอชีถามเขาอีกครั้ง ใช่แล้ว เต็นท์หลังนี้จะให้ฉันช่วยคุณจัดการเก็บดีหรือไม่ ไม่จำเป็น เย่เฉินโบกมือปฏิเสธกล่าวว่า พวกเราจะไม่นำเต็นท์ไปด้วย ทิ้งไว้ที่นี้ให้คนที่ต้องการใช้นำมันไปเถอะ ลินหวานเออลังเลอยู่ครู่หนึ่ง รวบรวมความกล้าถามเย่เฉินว่า ที่รัก เอาเต็นท์ไปด้วยดีไหม เกรงว่ามันจะใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต เย่เฉินได้ยินเธอพูดเช่นนี้ ตอบตกลงอย่างง่ายๆ ได้ ฉันจะไปเก็บเต็นท์นำมันไปด้วย หูเลอชีรีบพูดว่า ฉันจะช่วยคุณเอง ทั้งสองไปช่วยเก็บเต็นท์ด้วยกัน หูเลอชีอดไม่ได้ที่จะหยอกเย้าเย่เฉิน พูดว่า เต็นท์หลังนี้ตั้งขึ้นตั้งแต่เมื่อวานกลับไม่ได้ใช้ประโยชน์เลย ไม่ได้ถูกใช้นอนหลับพักผ่อนแม้แต่น้อย ใช่ เย่เฉินยิ้มพูดว่า ไม่คาดว่าพวกเราทุกคนจะมีช่วงเวลาที่สนุกสนานเช่นนี้ จนถึงกับไม่ได้นอนกันตลอดทั้งคืน หูเลอฉีช่วยเย่เฉินพับเก็บฟูกปูพื้นและถุงนอน พูดว่า ฉันจะช่วยคุณเก็บสิ่งของเหล่านี้ เย่เฉินก็ไม่เกรงใจเขาเช่นกัน หลังจากเก็บสัมภาระเรียบร้อย คนทั้งสี่ก็เดินลงเขาไปด้วยกัน เวลานี้ เส้นทางเดินลงจากภูเขาหลังเต่าไร้ผู้คน บนทางเดินสั้นๆนี้ไม่มีใครอื่นนอกจากพวกเขาสี่คน ดังนั้น เย่เฉินจึงเป็นฝ่ายเริ่มเอ่ยปากพูดกับหูเลอฉีและซูหลัน เขาพูดว่า ใช่แล้ว เหล่าหู ซูหลัน เมื่อวานฉันได้ยินพวกคุณพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอน เนื่องจากเรื่องนี้มีความละเอียดอ่อน ฉันจึงไม่อาจพูดเรื่องนี้ต่อหน้าคนอื่นได้ หูเลอฉีถามด้วยความสงสัย มีอะไรหรือ ทำไมต้องลึกลับขนาดนี้ เย่เฉินอธิบายว่า ฉันมีความสัมพันธ์บางอย่างเกี่ยวข้องกับจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอนที่พวกคุณพูดถึง ฉันรู้จักคุ้นเคยกับบุคคลที่รับผิดชอบโครงการนี้เป็นอย่างดี หากคุณต้องการที่จะได้รับโอกาสในการทดลองยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วน ฉันสามารถช่วยผลักดันให้พวกคุณได้รับสิทธิการรักษานี้ได้ บทที่ 5800 ฮูเลอร์ฉีและซู่หลันต่างรู้สึกตกตะลึงอย่างมากฮูเลอร์ฉีอดไม่ได้ที่จะพูดโพร่งเสียงดังออกมาอาเฉินคุณล้อพวกเราเล่นหรือเปล่าคุณรู้จักคนมีหน้าที่ดูแลจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอลจริงหรือเย่เฉินพูดอย่างจริงจังเรื่องนี้เกี่ยวกับความเป็นความตายของชีวิตคนฉันจะนำมาล้อพวกคุณเล่นได้อย่างไรฮูเลอร์ฉีถามอย่างรวดเร็วคุณรู้หรือว่าใครเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้เย่เฉินกล่าวว่าฉันรู้จักผู้รับผิดชอบทั้งหมดของจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอนเขามีชื่อว่าเว่ยเลี่ยงและเขายังเป็นผู้มีอำนาจเต็มในการรับผิดชอบการทดลองทางคลินิกของยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนด้วยความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเขาไม่น่าจะเป็นปัญหาที่จะขอสิทธิการรักษามาให้พวกคุณสองคนบนใบหน้าของคนทั้งสองแสดงออกถึงความเหลือเชื่อนามอันยิ่งใหญ่ของเว่ยเลี่ยงนี้แน่นอนว่าพวกเขาต้องรู้จักดีชื่อนี้โด่งดังเปรียบเหมือนฟ้าร้องก้องหูแม้ไม่มีใครรู้ว่าผู้ใดเป็นเจ้าของที่แท้จริงของจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอนแต่เกือบทุกคนที่รู้จักจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอนจะต้องเคยได้ยินชื่อของเว่ยเลี่ยงเป็นอย่างดีทุกคนต่างรู้ว่าเว่ยเลี่ยงเป็น CEO ของจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอนและเขาตัดสินใจเรื่องใหญ่เล็กทั้งหมดของจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอนอีกทั้งเขายังเป็นคนตรวจสอบการได้รับสิทธิ์ในการรักษาของยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนด้วยตนเองกล่าวกันว่าบุคคลนี้ไม่รับน้ำมันและเกลือหน้าเหล็กไร้สัมพันธ์ไม่รู้ว่ามีคนจำนวนมากเท่าไรที่ต้องมาคุกเข่าอ้อนวอนเพื่อขอให้ตนเองได้รับสิทธิการรักษาด้วยการเสนอเงินจำนวนมหาศาลแต่ก็ยังไม่อาจสั่นไหวเขาแม้แต่น้อยคงทำตามกฎเกณฑ์ที่กำหนดโดยเย่เฉินอย่างสัตย์ซื่อใช้ระบบคะแนนเพื่อมอบสิทธิการรักษาให้ทุกคนอย่างเคร่งครัดคนธรรมดาทั่วไปที่คิดอยากจะพบเขานั้นเปรียบกับคนโง่เขลาที่เอาแต่เพ้อฝันตอนนี้คนที่เว่ยเลี่ยงยินยอมพบมีเพียงผู้จัดจำหน่ายและซัพพลายเออร์เท่านั้นคนส่วนใหญ่อย่าว่าแต่จะได้พบหน้าเขายังไม่มีโอกาสอย่าว่าแต่มาเพื่อขอความช่วยเหลือจากเขาดังนั้นฮูเลอร์ชีจึงไม่อยากจะเชื่อว่าเย่เฉินมีความสัมพันธ์ส่วนตัวเป็นพิเศษกับเว่ยเลี่ยงผู้นั้นเขาไม่อาจซ่อนความตื่นเต้นไว้ได้รีบถามขึ้นโดยไม่รู้ตัวอาเฉินคุณไม่ได้ล้อฉันเล่นใช่ไหมคุณรู้จักคุณเว่ยจริงนะแน่นอนเย่เฉินพยักหน้าพูดว่าพวกคุณสองคนอยู่ในสถานการณ์พิเศษคิดว่าฉันจะล้อเล่นกับพวกคุณในเรื่องที่สำคัญเช่นนี้หรือฮูเลอร์ชีรีบโบกมือปฏิเสธพูดว่าไม่ใช่ไม่ใช่อาเฉินฉันไม่ได้หมายความเช่นนั้นฉันเพียงแค่ตกใจมากเกินไป เย่เฉินพูดด้วยรอยยิ้มว่า แม้ว่าจะตกใจก็ไม่เป็นไร แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเร่งด่วน หากพวกคุณเชื่อฉัน ฉันขอแนะนำให้รีบตรวจสอบตั๋วเครื่องบินจากต้าหลี่ไปจินหลิงผ่านโทรศัพท์มือถือในตอนนี้ รีบไปที่จินหลิงโดยเร็วที่สุด เมื่อไปถึงจินหลิงให้พวกคุณสองคนไปที่โรงงานของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนทันที คุณบันทึกหมายเลขโทรศัพท์มือถือของฉันไว้ เมื่อพวกคุณไปถึงที่นั่นให้โทรหาฉันทันที เรื่องภายหลังจากนั้นฉันจะจัดการให้พวกคุณเอง ไม่ต้องเป็นกังวล หูเลอฉีและซูหลันหันไปมองหน้ากันและกัน ทั้งสองเห็นความเหลือเชื่อในแววตาของฝ่ายตรงข้าม แต่หูเลอฉียังคงตัดสินใจที่จะเชื่อในตัวเย่เฉิน ดังนั้นเขาจึงพูดโพล่งออกไปทันที ได้ มาจองตั๋วเครื่องบินกันในตอนนี้ อาเฉิน ไม่ว่าเรื่องนี้จะสำเร็จหรือไม่ พวกเราต้องขอขอบคุณอย่างซาบซึ้งจากเบื้องลึกของหัวใจ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยพูดว่า คุณไม่จำเป็นต้องเกรงใจมากขนาดนั้น ยังไม่สายเกินไปที่จะกล่าวขอบคุณฉันเมื่อคุณได้สิทธิการรักษาจริงๆ ขณะที่พูดเช่นนี้ เขาพูดอีกครั้ง เอาเถอะ พวกคุณไม่ต้องไปส่งพวกเรา พวกเราขอลาไปก่อน พวกคุณรีบกลับไปบอกลากับทุกคน เพราะอย่างไรพวกคุณก็ต้องกลับไปเก็บของ ฮูเลอร์ชี้พยักหน้าอย่างหนักแน่น จากนั้นเขาหันไปพูดกับซูหลันว่า พวกเราสองคนรีบกลับไปเก็บข้าวของและบอกลาทุกคนกันเถอะ เย่เฉินกล่าวเตือนเขาอีกครั้ง มีเรื่องหนึ่งที่พวกคุณต้องจดจำให้ขึ้นใจ อย่าบอกว่าพวกคุณกำลังจะไปทำอะไร เพราะนี้คือการเข้าทางประตูหลัง และห้ามเปิดเผยต่อสาธารณะเด็ดขาด ตกลง ฮูเลอร์ชี้พูดโดยไม่ลังเล คุณวางใจได้ พวกเราจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร เย่เฉินพลันนึกถึงบางเรื่องได้ พูดด้วยรอยยิ้มว่า ใช่แล้ว หลังจากที่พวกคุณไปถึงจินหลิง หากมีโอกาสได้พบกับเจมส์สมิธคนนั้น ให้เขาพาลูกชายไปที่จิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนกับพวกคุณ แล้วเว่ยเลี่ยงจะจัดการให้ตามความเหมาะสม